วันนี้เป็นวัน สุดท้าย ที่เราได้มาภาวนาร่วมกัน เราได้เรียนรู้ ธรรมะหลายเรื่องราว ซึ่ง ทุกๆเรื่อง ล้วนสอนให้เราดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท และเรื่องพิเศษ ซึ่งเราได้เรียนรู้ก็คือเรื่องการอยู่กันด้วยความรัก ความรักอันสำคัญที่สุด ก็คือความรักตัวเอง เพราะถ้าเรารักตัวเองไม่เป็นเราก็รักคนอื่นไม่เป็น เวลาที่เราจะ ฝึกสมาธิ ในธรรมเนียมพุทธแบบเถรวาท เราจะเริ่มด้วยการแผ่เมตตาให้ตัวเอง ถามว่าทำไมต้องแผ่เมตตาให้ตัวเอง ตอนเป็นเณรน้อยพระอาจารย์ไม่เข้าใจ คิดว่าการแผ่เมตตาให้ตัวเองเนี่ย คือการเห็นแก่ตัว แผ่เมตตาทำไมไม่แผ่ให้คนอื่น ต่อมาถึงได้รู้ว่า พระพุทธองค์นั้นท่านลุ่มลึกมาก เพราะว่าการ แผ่เมตตาให้ตัวเองนะ พระองค์ต้องการ ให้เรา ตระหนักรู้ว่าเรารักตัวเองแค่ไหน ท่านต้องการให้เราเนี่ยบ่มเพาะความรักลงไปในตัวเอง ท่านต้องการสอนว่าถ้าเรารักตัวเองฉันใดคนอื่นก็รักตัวเองฉันนั้นแหละ คนทุกคนในโลก มีจุดร่วมกันอยู่ประการหนึ่งนั่นก็คือทุกคนรักความสุข กลัวความทุกข์แล้วก็ไม่มีใครอยากตายเรา รักสุขเกลียดทุกข์กลัวตายฉันใดคนอื่นก็ฉันนั้น ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ปั๊บจากนั้นพอเรา แผ่เมตตา มันจะไม่ใช่การแผ่จากปากแต่มันมาจะมาจากหัวใจ ถ้าคุณทำอะไรก็ตาม ด้วยความเข้าใจ สิ่งนั้นจะมีผลทันทีเช่นถ้าเรา ถ้าเรารัก รักหมาตัวหนึ่ง เราไม่จำเป็นจะต้องพูดภาษาเดียวกับหมา ภาษาเดียวกับหมา <laughs> คุณไม่ต้องไปเห่าห้องห้องเหมือนมันเราแค่ลูบหัวมัน เราแค่ลูบหัวมัน แล้วก็มองดูมัน ถ้าเรารักมันจากหัวใจ หมาจะกระดิกหางบางครั้งก็เราเดินเข้าไปใกล้ๆหมามันก็นอนลง แล้วมันก็กลิ้งไปกลิ้งมา กลิ้งไปกลิ้งมาและถ้าเรามองลงไปในดวงตาของมันเราจะรู้ว่ามันกำลังบอกเราว่ามันมีความสุข การบอกรัก ต้องทำจากหัวใจ ทำจากปากไม่ค่อยมีผลอะไร แต่ยังไงก็ตาม บางครั้งถ้าคุณรักใครคุณก็ต้องบอก คนบางคนก็ต้องการฟังว่าเรารักเขาแค่ไหนโดยหู สำหรับคนชนิดนี้ต้องรีบบอกเขา ถ้าไม่บอกตอนนี้มันอาจจะช้าเกินไป อาตมามีสองเรื่อง มีอยู่วันหนึ่งอาตมาภาพกลับไปเยี่ยมโยมพ่อ คลุกอยู่กับโยมพ่อทั้งวันน่ะ จนค่ำก็ลากลับ พอกลับมาเนี่ย ก่อนขึ้นรถโยมพ่อก็โผล่มากอด อาตมาก็เอะใจว่าเอ๊ะเป็นอะไรเนี่ยโยมพ่อจู่ๆจะมาโรแมนติกอะไรกัน พ่อแปดสิบ ลูกเท่าไหร่คิดเอง เคยยี่สิบหกอยู่ครั้งหนึ่ง <laughs> เป็นครั้งเดียวเท่านั้น แล้วอาตมาก็ถามตัวเองว่าทำไมวันนี้พ่ออยากกอดลูกอ่ะ ก็เลยรู้สึกหวั่นไหวแล้วว่า นี่นี่คือเหตุการณ์ผิดปกติ ใจหนึ่งรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ใจหนึ่งก็ไม่มั่นใจ ก็เลยคิดว่าเอาละคืนนี้ไม่กลับอะนอนกับพ่อ แต่ใจหนึ่งก็รู้ว่าเอ๊ะพรุ่งนี้เรามีนัดเนี่ย ก็เลยตัดสินใจ นั่งรถกลับมา ในใจเต้นโครมคราม แล้วสิ่งที่พระอาจารย์กังวลก็เกิดขึ้น เมื่อเรานั่งรถมาได้ครึ่งชั่วโมง รถแล่นเข้าโค้ง สักพักหนึ่ง ก็มีรถบรรทุกน้ำมัน แซงพรวดขึ้นมา แล้วก็มาเบียดกันตรงโค้งพอดี รถสองคันเบียดกันยังไม่พ้นโค้ง จู่ๆก็มีรถทัวร์กรุงเทพเชียงของบรรทุกคนมาเต็มคัน พุ่งผ่านโค้งออกมาข้างหน้าแล้วตบไฟสูงใส่รถเรา นาทีนั้นพระอาจารย์รู้ว่าทำไมพ่อถึงโผล่เข้ากอดอาตมา อาตมารู้ว่า จบแล้วชีวิตพระนักเทศน์ แต่เนื่องจากเราฝึกสมาธิมานาน ก็จึงไม่ได้ตกใจ พระอาจารย์หลับตาลง บอกตัวเองว่าถึงเวลาก็ต้องตาย แต่ขณะที่หลับตาลงนั้น และจิตหนึ่งบอกว่าลาก็ต้องตาย จิตหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่าเธอยังตายไม่ได้ ตอนนี้เธอกำลังมีชื่อเสียง กำลังหนุ่ม ชีวิตกำลังไปได้ดี พระเอกจะมาตายอย่างนี้ได้ไงอะ มันต้องไม่จบอย่างนี้ ทันใดนั้นจิตของอาตมาภาพก็แวบเห็นตัวเองในอีกมิติหนึ่ง นั่นก็คือเห็นพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ พระชื่อดัง <laughs> ถูกอัดก๊อปปี้ตายคาที่ <laughs> อย่างน่าอนาถ <laughs> ในฐานะนักเขียนอาตมาเนี่ยพาดหัวข่าวให้ตัวเองเรียบร้อย ขณะที่จิตมันกำลังต่อสู้กัน จิตของอาตมาภาพก็ย้ายมาอยู่ที่หน้าท้องเนี่ย เพราะว่าอาตมาฝึกสมาธิมาแบบยุบหนอพองหนอ ในนาทีที่กลัวที่สุด จิตกลับสงบที่สุด และพออาตมาไม่ตกใจ คนขับรถก็ได้สติ เขาก็เลย ขับรถเบี่ยงออกจากทางอันตราย พ้นไปแค่หนึ่งคืบเท่านั้น นาทีนั้นอาตมาก็ลืมตาขึ้นมา
For two inch.
เห็นสีข้างรถสองคันมันเบียดกันจนไฟลุก แล้วรถทัวร์มันก็เบียดลงไปข้างทาง ยัง ทันเห็นคนในรถเอามือปิดปาก
Gone outside the road.
แน่นอนไม่มีเสียงออกมาจากรถคันนั้น แต่อาตมารู้ว่านั่นคือคนที่กลัวตายที่สุด พอรถหลุดออกจากความตายมาได้ พระอาจารย์ก็บอกคนขับรถว่าจอดเดี๋ยวนี้ <laughs> แล้วอาตมาก็ลงไปเดินข้างทางแล้วก็หยิกขาตัวเอง เพราะลึกๆอาตมาสงสัยว่าตกลงเราตายแล้ว นี่คือวิญญาณที่ไม่ยอมรับความจริงใช่ไหมอาตมาใช้เวลาเช็คความจริงอยู่ตรงนั้นสิบห้านาที เอามือไปต่อยหน้าผาดูปรากฏว่าเลือดออกโอเคยังไม่ตาย วันนั้นอาตมารู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหนและก็รู้ว่าการฝึกสมาธิมีคุณค่าแค่ไหนมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าวันนั้นอาตมาตกใจแล้วอาตมาก็ตะโกนขึ้นมาดังๆแล้วคนขับรถก็ตกใจนั่นคือภาพที่อาตมาภาพเห็นในเว็บหนึ่งของจิตถ้าอาตมาเลือกที่จะไม่มีสติเรื่องเล่าเช้านี้ก็จะเล่นข่าวพระถูกก๊อปปี้ เดชะบุญอาตมามีสติภาพที่เห็นในจินตนาการจึงไม่เกิดขึ้น ก่อนที่เราจะตาย ถ้าเราครองสติ เราจะรู้ว่าเราจะไปไหนสิ่งนี้ในพระพุทธศาสนาเราเรียกว่าบุพพนิมิตแปลว่าสัญญาณก่อนตาย อาทิตย์ต่อมาอาตมากลับบ้านอีกครั้งหนึ่งสิ่งแรกที่ทำคือตรงเข้าไปกอดพ่อและนับแต่นั้นเป็นต้นมาอาตมากอดพ่อบ่อยมากเพราะถ้านานๆกอดทีนะมันเป็นสัญญาณไม่ดีกอดกันทุกวันก่อนที่จะไม่ได้กอดปีหนึ่งไม่เคยกอดกันเลย จู่ๆมีใครมากอดนั่นแสดงว่า มีสองความหมายหนึ่งคือรักกันมากสองอาจเป็นครั้งสุดท้ายฉะนั้นเราควรจะกอดกันทุกวันซะเลยเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจยังมีอีกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องจากประเทศมาเลเซียสามีภรรยาคู่หนึ่งแต่งงานกันมาสิบปี ภรรยานี่เป็นคนโรแมนติกมาก แต่ผู้ชายเป็นผู้ชายดิบๆสิบปีนี้ภรรยา รอมาตลอดว่าเมื่อไหร่นะสามีจะบอกว่า I love you แต่เขาก็ไม่เคยพูดหรอกอยู่มาวันหนึ่งขณะที่ภรรยากำลังทำงานในธนาคารวันนั้นโจรบุกมาปล้นเอาปืนจ่อหัวเธอนำฉันไปไปเปิดตู้เซฟขณะที่เธอกำลังก้มเปิดตู้เซฟนั่นเอง เธอก็แอบ ต่อโทรศัพท์สามี มือหนึ่งเปิดกุญแจ มือหนึ่งกดโทรศัพท์ก้มหน้าเปิดตู้ขณะที่ เปิดตู้นั้นเธอก็พูดภาษามาเลเซียถามสามีว่า ที่รัก รักน้องไหมนาทีนั้นสามีซึ่งเป็นคนขับรถบรรทุกรถกำลังเข้าโค้งพอดีสามีถามว่ามาถามอะไรตอนนี้แล้วเขาก็กดสายทิ้งพอโจรสังเกตเห็นว่าเธอแอบโทรศัพท์เขาก็ลั่นไกปัง สมองกระจาย พอสามีส่งของเสร็จก็ไปนั่งกินกาแฟสามีก็นั่งดูเฮ้ยข่าวโจรปล้นแบงค์ แล้วก็เห็นว่าผู้หญิงที่ถูกยิงคือภรรยาตัวเองผู้ประกาศก็บอกว่า โจรโกรธมาก ที่เจ้าหน้าที่ธนาคารคนหนึ่งพยายามต่อสายโทรศัพท์ ออกไปคุยกับคนนอก ก็จึงตัดสินใจยิงเธอทิ้ง ตอนนี้ ตำรวจยังเช็คไม่ได้ว่าผู้หญิงคนนี้พยายามคุยกับใคร เพราะว่าโจรเนี่ยได้ยิงโทรศัพท์เครื่องนั้นให้ระเบิดไปพร้อมๆกับเธอด้วย เขาสำลักกาแฟทันที หยิบโทรศัพท์ออกมา นี่มันเวลาเดียวกันกับที่เธอถามเราว่าพี่รักหนูไหม นาทีนั้นสามีถึงรู้ว่าแท้ที่จริงนั่นคือคำพูดสุดท้าย ที่ภรรยาเนี่ยอยากได้ความมั่นใจจากเขาก่อนตาย แล้วเขาก็เสียใจที่สุด ที่ไม่ได้ตอบไปว่ารัก แต่เขาก็ตอบไปว่ามาถามอะไรตอนนี้ นี่คือเรื่องจริง เกิดขึ้นประมาณเดือนพฤศจิกาปีที่แล้ว เป็นข่าวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ การบอกรัก ไม่ต้องรอถึงวาเลนไทน์ วันแห่งความรัก ควรเป็นทุกวันที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ไม่ใช่ปีหนึ่งมีหนึ่งวัน แต่ต้องเป็นทุกวัน และอย่าอายที่จะบอกว่าเรารักใคร เพราะถ้าหากคุณละอายที่จะพูด ครั้นเวลาที่อยากจะพูดมาถึง คนที่เราอยากพูดไม่อยู่ซะแล้ว นี่คือเรื่องเศร้า ที่เกิดขึ้นกับคนอื่น และไม่ควรจะเกิดขึ้นกับเรา หากเรารักพ่อรักแม่ ก็กอดพ่อกอดแม่บ้าง เข้าครัวทำอาหารให้ท่านบ้าง ท่านรักอะไรจัดให้ท่าน มีเรื่องเล็กๆอยากจะเล่าให้ฟัง วันหนึ่งพระอาจารย์ พาพ่อไปซื้อเสื้อผ้า พระอาจารย์ก็ซื้อเสื้อผ้าให้พ่อหกเจ็ดผืน พ่อก็บอกว่า ซื้อมาทำไมของเก่ายังไม่ได้นุ่ง เสียดายสตังค์ พูดเสร็จพ่อก็เดินหนี เก็บเงินไว้สิ ทำไมพ่อทำไมของเก่ายังไม่ได้นุ่งเลย พ่อก็เดินไปแบบ ไม่สนใจ ไม่อยากรบกวนพระลูกชาย นี่คือบทเรียนแห่งความรัก ความรักไม่ใช่สำหรับพูด แต่สำหรับทำ เช่นเดียวกันเมื่อกลับมาที่ไร่เชิญตะวัน ตอนอยู่ในตลาดพ่อ พ่อทำเป็นไม่สนใจเสื้อผ้าที่อาตมาซื้อให้ แต่พอกลับมาที่ไร่เท่านั้นเอง พ่อก็ได้แสดงออกถึงความในใจของพ่อ ว่าพ่อมีความสุขแค่ไหน เพราะขณะที่อาตมาภาพกำลังนั่งเทศอยู่ตรงนี้ ก็ได้ยินเสียงหมาเห่าอยู่ในป่าตรงโน้น อาตมาก็บอกลูกศิษย์ว่าไปดูซิมีขโมยหรือเปล่า ลูกศิษย์ก็วิ่งเข้าไป แล้วกลับมาบอกพระอาจารย์ว่า พระอาจารย์ หมาเห่าโยมพ่อ มันเห่าทำไม พ่อพระอาจารย์เอาเสื้อแดงไปลองในป่า หมาไม่เคยเห็น แล้วมันจำไม่ได้ ก็เลยเห่า ไหนพ่อบอกว่าไม่ต้องซื้อไง แต่ลึกๆพ่อมีความสุข นี่คือโลกใบเล็กๆของอาตมา ที่อาตมาได้ใช้วันเวลากับพ่อ ถึงแม้ทุกวันอาตมาจะงานเยอะ แต่ทุกอาทิตย์อาตมาก็แวะไปหาพ่อเสมอ และก็ยังคงซื้ออะไรต่อมีอะไรให้พ่อเสมอ ล่าสุดอาตมาพาไปยุโรป ไปซื้อ ตุ๊กตาตัวหนึ่ง ซึ่งถ้าเราบิดขามันนิดเดียว มันจะหัวเราะแล้วก็กลิ้งไปตามพื้น เอามาฝากพ่อ วันหนึ่งอาตมาภาพกลับไปเยี่ยมบ้าน อาตมาได้ยินเสียงหัวเราะ เปิดเข้าไปปรากฏว่าพ่อเอาตุ๊กตาวางบนเตียงแล้วบิดขา ไอ้เขียดก็กลิ้งไปกลิ้งมาแล้วก็หัวเราะ แล้วพ่อก็หัวเราะตลอดเวลา อาตมามีความสุข นี่คือชั่วโมงทองคำ ซึ่งเราควรจะสร้างให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา กับพ่อแม่ของเรา กับสามีภรรยาของเรา กับลูกของเรา กับหมากับแมวของเรา หรือกับต้นไม้ ที่ยื่นเข้ามาใกล้ๆหน้าต่างเรา ไม่ใช่ต้นไม้ยื่นมากรรไกรตัดชับ ถ้าเขาพูดได้นะ เขาคงจะร้องโอ๊ย <laughs> ในทางกลับกันต้นกิ่งไม้ยื่นมา เอามือลูบเขา ว่าไงลูก สบายดีไหม วันรุ่งขึ้นเขาจะยาวขึ้นคืบหนึ่ง สิ่งมีชีวิตทั้งหมดล้วนต้องการความรัก สิ่งไม่มีชีวิต ก็ต้องการความรัก โลกนี้ต้องการความรัก ดินที่เราเหยียบก็ต้องการความรัก น้ำที่เราว่ายก็ต้องการความรัก อากาศก็ต้องการความรัก ห้องน้ำที่เราใช้ทุกวันก็ต้องการความรัก ไอโฟน ที่เราใช้ก็ต้องการความรัก ซื้อเข้ามาแล้วหาปลอกหุ้มให้เขาด้วย ถ้าโลกนี้อบอวลด้วยความรัก สวรรค์ ก็อยู่ในโลกนี้ แต่ถ้าโลกนี้เต็มไปด้วยความเกลียดชัง โลกนี้ก็คือนรก สวรรค์นรกอยู่ที่การสร้างสรรค์ของเรา ขอให้ทุกวัน เป็นวันแห่งความรัก ขอให้ทุกคน เป็นบุคคล แห่งความรัก ขอให้ทุกสิ่งที่เราทำ จงเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก พระพุทธองค์ตรัสว่า อัพยาปัชชังสุขังโลเก โลกที่ปราศจากการเบียดเบียน การเข่นฆ่าราวี ก็คือโลกที่มีความสุข และโลกที่มีความสุข อยู่ในมือของเราทุกคน เอาละประนมมือขึ้น หลับตาลง คิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่ของเรา คิดถึงพ่อคิดถึงแม่ จนเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ของเราชัดเจน จากนั้นค่อยๆก้มกราบลงไปที่พื้น แล้วแน่นิ่งอยู่ตรงนั้น กลับมาตามลมหายใจ ยังไม่ต้องขึ้น กลับมาตามลมหายใจ จินตนาการว่าพื้นนั้นคือสองเท้าของพ่อของแม่ สองมือนั้นกราบลงบนเท้าของพ่อของแม่ แล้วคุยกับพ่อกับแม่ คุณพ่อครับ คุณแม่คะ นี่คือลูกชายลูกสาวของพ่อของแม่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ดูสิ นี่คือลูกคนนั้นของพ่อของแม่นะ ลูกที่เคยเถียงคุณพ่อไง ลูกที่เคยด่าคุณพ่อไง เนี่ยพ่อแม่ดูสิ ตอนนี้ลูกคนนี้มาใส่ชุดขาวนะ แม่ลองจับดูเสื้อหนูสิ เนี่ยหนูถือศีลแปดด้วยนะ หนูมาปฏิบัติธรรมตั้งหลายวันแน่ คุณพ่อคุณแม่คงคิดไม่ถึงใช่ไหม ว่าลูกของพ่อของแม่คนนั้น วันนี้จะมาปฏิบัติธรรม คุณพ่อคุณแม่รู้ไหม ลูกได้สวดมนต์ ได้นั่งสมาธิ ได้เดินจงกรม ลูกได้บุญมากมาย คุณพ่อครับ คุณแม่คะ ถ้าในอดีตที่ผ่านมา ลูกคนนี้ ได้ทำร้ายคุณพ่อ ได้ทำให้คุณแม่ จนน้ำตาตก หลายครั้งหลายหน พ่อว่าก็ไม่ฟัง เวลาแม่สอนก็ไม่สนใจ หนูเคยทำให้พ่อแม่ทุกข์ คุณพ่อครับ คุณแม่คะ วันนี้หนูไม่ใช่คนเดิมแล้ว หนูเป็นผู้ปฏิบัติธรรม ความดีทั้งหมด ที่เกิดจากการปฏิบัติธรรมของลูก ลูกขอน้อมถวายแด่คุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อครับ คุณแม่คะ ยื่นเท้าออกมาใกล้ๆหนูสิ หนูขอกราบรองเท้าทั้งสองของคุณพ่อคุณแม่นะ ที่ผ่านมา หากหนูประมาทพลาดพลั้งทำให้พ่อแม่เสียใจ อภัยให้หนูด้วยนะคะ คุณแม่ คุณพ่อ ลูบหัวหนูเถิด นี่คือลูกของพ่อของแม่ จากนี้ไป หนูคือลูกคนใหม่ของพ่อของแม่ หากวันนี้หนูร้องไห้ ขอให้น้ำตาของลูก จงชำระล้างบาปกรรม ที่ลูกได้ทำต่อพ่อต่อแม่ทั้งหมด จากนี้ไปลูกจะตั้งตนเป็นคนใหม่ ให้พ่อแม่ได้ภาคภูมิใจ ตราบนานเท่านาน นิ่งอยู่ตรงนั้น ทีนี้ให้ทุกคนสื่อสารกับพ่อกับแม่ด้วยภาษาของตัวเอง อยากจะพูดอะไรพูด อยากจะคุยกับท่าน คุยด้วยภาษาของตัวเองไม่ต้องว่าตามพระอาจารย์ ว่าในใจนะลูกนะ เคยประมาทพลาดพลั้ง เคยด่าทอท่าน เคยตบ เคยตีท่าน เคย วางหูโทรศัพท์เสียงดังใส่ท่านเคยกระทืบเท้าใส่ท่าน ท่านบอกขวาเราไปซ้าย ผิดพ้องหมองใจไม่พูดกับท่านเป็นเดือนเป็นปี กราบลงไปแทบเท้าของท่านลูก แล้วคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของเรา จากนั้นก็ตั้งสัจจะอธิษฐานเริ่มต้นเป็นคนใหม่ ให้ท่านได้ภูมิอกภูมิใจ ว่าลูกคนนี้ ไม่ใช่คนเดิม แต่เป็นคนที่จากนี้ไปจะมีพระธรรมนำทาง จากนั้นก็ขอขมาท่านนะลูกนะขอขมาท่าน อย่าอายที่จะร้องไห้ให้พ่อให้แม่ลูก น้ำตาของเรา ให้กับใครก็ไม่มีค่าเท่ากับให้พ่อให้แม่หรอก โลกนี้ ใครจะรักเราจริงเท่าสองคนนี้ หากสื่อสารกับท่านในความเงียบนะลูกนะ เอาละจากนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาลูก ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา อ่ะ ลูกหลานของพ่อของแม่ทุกคน เป็นคนใหม่หมดแล้วนะ เอาสาธุให้ตัวเองดังๆสักสามครั้งสิ เอาละขอให้ศิษย์ของครูทุกคน จงรักษาจงสืบต่อการประพฤติปฏิบัติ ที่ได้มาเรียนรู้ที่นี่ ลงไปเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน เมื่อกลับจากตรงนี้ไป จงนำเอาธรรมะ ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และอยู่ตรงไหนจงเป็นดังหนึ่งเมล็ดพันธุ์แห่งคุณงามความดี ตกตรงไหนจงผลิบานตรงนั้นตรงไหนจงทำให้ที่นั้นมีความสุข มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ท้ายที่สุดนี้ขอให้ศิษย์ของครู จงมีอายุมั่นขวัญยืน สมบูรณ์พูนผลไปด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ